สวัสดีครับกับวิชัยพาเพลินวันนี้ วิชัยพาเพลินกับเขากินบริลงทิพย์ไร้มือแล้วครับพี่น้อง ตั้งแต่ สองอาทิตย์ละมั้งนะครับ ก็ยังอยากนำ มันนี่แหละ โควิดโควิดเนาะช่วงนี้ยังโควิดยังบ่ทันซาว่าทันซาทันเศร้าอยู่นะครับ วิชัยพาเพลินสิแกงปลาให้กินเลย แกงปลาใส่บวบเนาะใส่บวบหอมเนาะปลาคอปลาช่อนแต่ปลาช่อนตัวบักใหญ่ครับมาสดๆเลย ไปเลาะตลาดนะ แต่บ่ได้ไปหาปูหาปลาทางในดอกยันพี่น้องช่วงนี้นะครับไปตลาดไปแห่งยันตื้มขึ้นมาเลยพี่น้อง <laughs> เออบ่ได้สิแกงปลาพี่น้องเป็นเมนูแกงปลาช่อนเนาะ แกงปลาช่อนใส่บวบหอมอีกสักรอบนึงนะครับ ใส่บวบของเฮานะครับเดี๋ยวผมฝานจักหน่อยก่อน นี่ ตัวชูโล่งนี่ครับ ได้ผักกระแยงใส่ผักกระแยงมาใส่เพื่อสิแกงบวบใส่ผักกระแยงหอมสดน้ำหอมพี่น้อง แต่แซ่บตัว แกงแบบสูตรอีสานมันเฮานะครับเครื่องเคียงเฮากะ นี่นะบวบหอมผักกระแยง <coughs> ผักชีนะครับ ผัก ผักชีลาวเฮาผักชีอีสานเฮานี่ล่ะ ต้นหอมเท่านี้ล่ะผักอีตูอย่าสิลืมนะครับ แป้งหลักผักอีตูนะครับ แกงใส่ปลาแต่ว่าบ่ใส่หลายดอกไปเพราะเป็นกลิ่นหอมนะครับเบิ่งเครื่องเคียงให้พี่น้องซื่อๆ เครื่องเคียงของเรานะครับ แกงปลาช่อนมานี่ แกงปลาช่อนใส่บวบหอมเนาะสด แซ่บๆนี่ตัวพระเอกเข้าคือตัวนี้เด้นี่ ผักกระแยง หมดก้อนกับแกงนะใส่ผักกระแยงคือกันนั่นก้อนนะครับ แต่ว่าวันนี้สิแกงลงทิพย์ให้พี่น้องเบิ่งกันแซ่บๆนะครับแล้วก็ติดตามครับพี่น้อง อันนี้วันนี้ลงทิพย์โดนแล้ว อยากเพราะโควิดนะพี่น้องเนาะกดเอากดติดตามกดติดตามให้เด้อกดไลค์กดแชร์น้ำแน่เพราะว่าบ่ได้ลงทิพย์โดนพี่น้อง อยากทำโควิดโควิดนี่นะ อ่ะพี่น้องผมจัดการ ซอยบวบไปจะข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวปลาสิต้นหมอเลยจักหน่อยนะครับ แกงปลาช่อนนะครับใส่บวบหอมเนาะพี่น้องเนาะ ชูโล่งเลย ผักกระแยงนานะครับ เดี๋ยวผมบัน เตรียมบวบหอมไว้จะข้าวก่อนใส่บวบหอมแซ่บๆพี่น้อง ใส่บวบหอมไว้เล็กน้อยกันนะครับ ใส่เครื่องเคียง บวบหอมหวานๆพี่น้อง เมื่อไปตลอดตลาดพี่น้องที่เราฟังเตี้ยงแพงๆเสมอ ผมว่ายุคโควิดที่ถือบ่แม่นตัวของอะไรแพงผักกำละห้าบาทได้เสมอพี่น้องเอ้ย นาวกับแพง สามลูกสิบบาท สามลูกได้บักนาวแพงได้พี่น้องผู้ใดมีสวนบักนาวนี่ รวยครับพี่น้อง ใครมีสวนมะนาวนี่รวยผมบอกเลยนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมปวบมัน บวบไปก่อนบวบหอมครับพี่น้องบวบหอม แกงใส่ปลาช่อนแซ่บๆนะครับเนาะ เครื่องเคียงของเรา เดี๋ยวสิลืมแมงลักผักอีตู ครับ ผักชูโรงเรา เก็บไว้ ชูโรงของเรานะครับ แกงใส่กับปลาช่อนตัวใหญ่หน่อยตัวเครื่องอ่ะคอยติดตามนะครับแต่ไม่ใช่ปลาเปิ้ลติดสูตรเล่าเทศจังในสูกินเนาะมันเป็นแซ่บบ่เนาะขอแรงเล่าสิว่าเนาะอ่ะแซ่บนัวโคริมปลาแน่นอนครับพี่น้อง โคริมปลาบ่ใครออกไปหากันนะพี่น้องในช่วงนี้นะครับยัง ยากๆอยู่ ต่างฝ่ายต่างอยู่ซะก่อนช่วงนี้นะครับเนาะ <coughs> เพราะว่า ยุคโควิดนะครับห่างๆกันไปจักหน่อยก็ดีนะครับ ก็โดนๆจังไปร่วมกันเทื่อนึงนะครับ อ่ะ อ่ะพี่น้อง ผมติดปลาติดโต๊ะหมอได้พี่น้องบาทนี่ น้ำเดือดเต็มที่นะครับน้ำแกงปลาผมสดร้อนๆปลาช่อนมังกร ปลาช่อนตัวสดๆได้พี่น้องมานี่ไปสดๆมาเลยเด้ ปลาช่อนนะครับ ตัวหมอแล้วปลาช่อนตัวหมอแล้ว ยังกระสร้างนะครับ ให้น้ำเดือดๆจะเอาปลาลงมันมันติดนัว จะบอกข้าวพี่น้องสูตรแกงปลา ครับเอาค่อยจักหน่อยนะครับ อันนี้ปลาช่อนติด ตัวน้ำแล้ว ครับแกงปลาช่อนนะครับใส่บวบหอมมาเนี่ยนะครับตัวชูโร่งก็คือผักกระแยงนะครับบ่มีผักติ๋วใส่นะพี่น้องนะมันเบิดหนามันเอาเอาผักกระแยงชูโร่งสดหอมๆแซ่บๆสู่พี่น้องกิน นะครับ เปิดโลกทิพย์ดนพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อวิไชย พาเพลินคือเก่าพี่น้องบ่ได้ลงสองอาทิตย์แล้ว นะครับก็ติดตามนะครับเด้อบาทนี่อืม เดี๋ยวพี่น้อง แกงปลาช่อน ใส่บวบหอมวิไชย พาเพลินนะครับชูโร่งโดยผักกระแยงห้อง สดร้อนๆพี่น้อง เดี๋ยวเราแป๊บนึงก่อนครับบวบตรวจลงแล้ว ค่อยติดตามครับพี่น้อง บวบหอมแกงปลาช่อนใส่ผักกระแยง สดร้อนๆเนาะ เมนูง่ายๆครับพี่น้องวิไชย พาเพลิน นะครับบ่ได้ลงคลิปโดนแล้วพี่น้อง กดไลค์กดแชร์เราเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ อ่าเรียบร้อยที่น้องนี่ แกงปลาวิไชย พาเพลิน นี่ สุกเรียบร้อยนะครับเบิ่งปลาช่อนตัวนี้พี่น้อง โอ้โห เครื่องเครื่องเลยนะครับเครื่องเครื่องเลยนะครับปลาช่อนแกงใส่บวบหอมพี่น้อง อ่ะตัวเพของเฮาบัดนี้ ใส่ผักกระแยง ใส่ผักกระแยงลงไป นี่มา คนใส่ผักกระแยงต้นหอมพี่น้อง สุดใส่ผักกระแยงสดใส่บวบหอมเดี๋ยวสุดยอดเลยพี่น้องเลย บ่อยากว่าบ่อยากจามาพี่น้องมา กินข้าวด้วยกันนะครับ ชูโล่งเลย หอยเอาหอมใส่กระซุกกับตัวปลาผม เรียบร้อยครับผม แกงปลาช่อนตัวเครื่องนะครับเห็นปะเนื้อปลาล้วนเลย อืมนะพี่น้องมากินข้าวด้วยกันด้วยครับเด้อ เมนูวิไชย พาเพลิน ไปหายังสู้พี่น้องกินเอาง่ายๆนี่แหละแกงปลาเฮ้านี่แหละ แกงปลาช่อนนะครับใส่บวบหอมนะครับ ชูร่วงด้วยผักกระแยงเฮ้าผักกระแยงหน้านะครับ จะเป็นนกกระเล็มเปล่าเฮ้าครับผมกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับ อ่ะได้เวลาแล้วครับบัดนี้ กินข้าวด้วยกันครับผมแกงปลาช่อนตัวใหญ่เลยไป ใส่บวบหอมนี่ สดร้อนๆพี่น้องเขาเก็บเลย บวบหอมนะครับนี่ สู้ร่วมด้วยผักกระแยงพี่น้องวิไชยผักผักกระแยงใส่ผักกระแยงมันสิหอมผักกระแยงหน้าเฮาน่ะนะครับ ใส่ผักกระแยงแกงปลาใส่ผักกระแยงเข้ากันเป๊ะเลยนะครับมากินข้าวร้อนๆน้ำกันครับพี่น้อง แซ่บเป็นนัวโคเรียมปลาของเราครับผมวิไชย พาเพลินครับผม แซ่บแซ่บนัว มา สดร้อนๆลองมือก่อน อืม โอ้หอมนัวแซ่บ ยอดครับ แกงปลาช่อนใส่ผักกระแยงหน้านะครับ